ไปแจ้งความ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อ กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับ ผมได้ยื่น ร้องทุกข์กล่าวโทษ กรณี กรณีนะครับ การ ขอให้ ตำรวจนครบาล โปรดพิจารณาวินิจฉัยการกระทำของตะวันและคณะ เมื่อวันที่สี่ และวันที่สิบ กุมภาพันธ์ กรณีขวางรถ ขบวนเสด็จ นะครับอันนี้นี่ผมผมผมยื่น อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า กรณีของแบของตะวันและคณะ เป็นการกระทำผิดต่อกฎหมาย อาญาเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ หน้าที่ของ ปวงชนชาวไทยก็คือ พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ นั่นก็คือความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ ประชาชนคนหนึ่งคนใดที่ได้พบเห็นการกระทำเหล่านั้นสามารถดำเนินการ ร้องทุกข์ กล่าวโทษต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ วันนี้ผมยื่น ใช้สิทธิ์ในสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ ประเด็นที่สองเป็นไปตามที่ผมเองเป็นผู้ยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ดำเนินการเกี่ยวกับกรณีตะวันและคณะ กระทำผิดตามกระบวนการกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งหกแล้วแต่ตำรวจจะพิจารณาวินิจฉัย และในการยื่นให้กับ ตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนั้นผมยื่นให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจโปรดวินิจฉัย ส่งเรื่องให้กับอัยการพิจารณาการกระทำของ ตะวันและคณะนั้น ขัดต่อ คำขอประกันตัวจากศาลหรือไม่อย่างไร ผมร้องให้เจ้าที่ตำรวจยื่นเรื่องอัยการอัยการส่งเรื่องให้ศาล เมื่อวาน ผมเห็นภาพข่าว คุณพ่อ ของคุณตะวันและคณะ มาร้องศาลเพื่อที่จะ ดำเนินการขอให้ปล่อยตัวชั่วคราว ผมเห็นด้วยกับท่านนะครับเพราะท่านเป็นพ่อย่อมรักลูก แต่ในขณะเดียวกันบ้านเมืองเรามีกฎหมาย มีกระบวนการที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน กรณีการกระทำของตะวันและคณะนั้นเป็นการกระทำที่เสี่ยงต่อความมั่นคง ของรัฐโดยเฉพาะชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้น และผมได้ยื่นให้ตำรวจตรวจสอบไปแล้วนั้นผมจึงไม่เห็นด้วย ผมก็มีลูกสาว แต่ผมก็รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพ วันนี้ผมจึงมายื่น คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว ตามที่คุณพ่อของคุณตะวันและคณะยื่นเพื่อให้ศาลโปรดพิจารณาวินิจฉัยโดยใช้สิทธิ์สองประการที่ผมกล่าวถึงก็คือสิทธิ์ของผู้ที่ผมร้อง และดำเนินคดีกับสิทธิ์ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ถ้าจำได้พี่น้องชาวไทยจำได้คุณตะวันต่างๆนั้นมาเป็นลำดับ ตั้งแต่วันที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งครั้ง วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองครั้ง และถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสองไปแล้ว และคนที่มาประกันในช่วงนั้นคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล หลังจากนั้น ก็ยังมีกระบวนการทำทำอีกไม่ว่าวันที่สี่ วันที่สี่กุมภาพันธ์ คุณ ตะวันและคณะก็ไปกระทำการ ขวางขบวนเสด็จ วันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ก็ได้กระทำการทำโพ นะครับที่สยามสแควร์แล้วเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้น เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณตะวันและคณะก็ได้ขึ้นไปที่ทำการปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลที่ชลบุรีและทำโพเกี่ยวกับแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง และวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งวินิจฉัย ให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกลหยุด ยุติการกระทำการที่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และถ้าพี่น้องจำได้วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ก็มีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้ไม่ว่ากลุ่มองค์กรหรือบุคคลกระทำการ ที่ขัดหรือล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระทรงเป็นพระประมุข เพราะฉะนั้นคุณตะวันและคณะได้กระทำการมาเป็นลำดับลำดับลำดับ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ครั้งที่ผ่านมาแล้ว และครั้งหลังสุดพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศออกมาปกป้องสถาบันที่เขารัก วันนี้ คุณตะวัน อดข้าวประท้วง กรณีไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถูกดำเนินคดีก็เป็นเรื่องของคุณตะวันที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ และราชทัณฑ์ก็ดำเนินการเป็นไปตามความเหมาะสมเหมาะควร นั่นก็คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำไม่ได้ก็ส่งไปให้โรงพยาบาลของมหาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันนี้ขณะนี้ กระทำการถูกต้องแล้ว และคุณตะวันขณะที่อดข้าวอดน้ำอยู่ขณะนี้ก็ยังมีข้อเรียกร้องต่างๆอีกหลายข้อที่เป็นไปในลักษณะที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล เมื่อสืบทอดสืบต่อกันมาเมื่อผมเห็นภาพข่าวนี้ ผมจึง มายื่นในฐานะ ที่เป็นผู้ร้องในเรื่องเรื่องนี้และเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเพื่อ คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของคุณตะวันตามที่พ่อคุณตะวันมายื่นและศาลท่าน จะมีคำวินิจฉัยในวันนี้ จึงเป็นที่มาที่ที่ไปของคำร้องของผมในวันนี้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของคุณตะวันและคณะไปครับ
พี่มีอะไรจะฝากหรือว่าแสดงความคิดเห็นถึงคุณพ่อคุณตะวันบ้างครับ
ที่ผมกราบเรียนนะครับว่า ผมมีลูกสาว อายุใกล้เคียงกับคุณตะวัน แต่ผมก็สอนลูกผมตั้งแต่ ปัจจุบันลูกสาวผมจบปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒผมก็สอนลูกสาวผมตั้งแต่ต้นว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และ ในการรับพระราชทานปริญญาบัตรทุกครั้ง เราก็ถวายสัตย์ปฏิญาณในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และทำตนเพื่อเป็นประโยชน์เสียสละเพื่อชาติและผ่านดินมาโดยลำดับตลอดมา ผมเข้าใจหัวอกของคุณพ่อคุณตะวัน แต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องยึดมั่นในความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เหนือ คำร้องไปตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา และก่อนหน้านั้นผมก็ยื่นไปนะวันที่หก กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดหลังจากที่คุณตะวัน ไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดีผมเข้าเวียน เวลาส้มดี